ภาษาอังกฤษนับได้ว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ เนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่นักท่องเที่ยวใช้ในการสื่อสาร เพื่อให้เดินทางมาท่องเที่ยวต่างประเทศได้อย่างราบรื่น หรือไปด้วยจุดประสงค์อื่น ๆ กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาสมรรถนะให้กับบุคลากรในประเทศ เพื่อเสริมสร้างให้บุคลากรมีศักยภาพในการสื่อสารภาษาอังกฤษที่เหมาะสม และในวันนี้นะคะ เราจะมาพบกับพิธีกรอีกสองท่าน ผู้ซึ่งมากด้วยความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญ ในด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ เนื่องจากท่านได้ใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา วันนี้พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปพบกับพิธีกรทั้งสองท่านได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคนในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว เราจะมาคุยกันในเรื่องของการใช้บทสนทนาเพื่อให้การสนทนาของเราดำเนินต่อไปได้ มีประเด็นอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยมีทั้งสิ้น 3 ประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นแรกคือการทักทาย ประเด็นที่ 2 คือการตั้งคำถามปลายเปิดและปลายปิด และประเด็นที่ 3 คือ small talk ค่ะ
เรามาเริ่มต้นจากการทักทายนะคะ Good morning, Good afternoon, Hello คือการทักทายว่าสวัสดี หลังจากนั้นเราก็ถามว่าสบายดีไหม How are you doing? How's going? How things? การตอบรับหลาย ๆ ครั้งเราจะใช้การยิ้มเป็นการตอบรับ แต่การยิ้มไม่ใช่วิธีการที่ทำให้บทสนทนาดำเนินการต่อไปได้นะคะ เราสามารถที่จะมีการตอบคำถามเพื่อให้ผู้ฟังได้รับรู้นะคะว่าเรามีการใส่ใจต่อคำถามของเขา เช่น I'm great, thank you. What about you? Fine. What about you? Fine, and you? Great, and you? นี่คือการตอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ประโยคคำถามแบบปลายเปิดนะคะ คือต้องการคำถามที่เป็นคำตอบที่ค่อนข้างยาวนะคะ โดยการใช้ WH questions what, when, where, why, how เริ่มต้นจากการถามชื่อ What's your name? มาจากที่ไหน Where are you from? มาถึงที่นี่ตอนไหนนะคะ ก็คือ When did you get here? When did you arrive? How long have you been here? คุณอยู่ที่นี่นานแค่ไหน When do you plan to leave? คุณจะกลับเมื่อไหร่นะคะ อันนี้เป็นการถามเบื้องต้น หรือเราจะถามเจาะจงไปได้กับถามในเรื่องของสิ่งที่ชอบ เช่น What's your favorite food? What's your favorite activities? คุณชอบทำอะไร What do you like to do in your free time? สิ่งที่คุณชอบทำในยามว่างคืออะไร เพื่อที่จะต่อบทสนทนาต่อไปได้ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถตั้งคำถามประเภทคำถามปลายปิดได้ค่ะ คำถามปลายปิดก็คือคำถามที่ต้องการคำตอบว่า yes หรือ no ค่ะ วันนี้ลองยกตัวอย่างมาให้ 2 ประโยคที่มักใช้กันผิดนะคะ ประโยคแรกคือ would you like would you like ประโยคที่ถามว่า would you like เป็นการถามความต้องการค่ะ ว่าเขาต้องการสิ่งนี้หรือไม่นะคะ อย่างเช่น Would you like to try local food? Would you like to eat seafood? อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ หรืออีกคำถามหนึ่งค่ะ Do you like Do you like นะคะ ไม่เหมือนกับ would you like นะคะ การถาม do you like เป็นการถามว่าคุณชอบสิ่งนี้หรือไม่ค่ะ เช่น Do you like spicy food? Do you like Thai food? เป็นต้นค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นคำถามปลายปิดง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะ การเปิดบทสนทนาง่ายๆ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า small talks นะคะ คือการเปิดบทสนทนาเพื่อทำความรู้จักกันในเรื่องง่ายๆค่ะ และวันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงในเรื่องของ small talks จะเป็นเรื่องของ weather อากาศ food and beverages อาหารและเครื่องดื่ม tourist attractions สถานที่ท่องเที่ยว activities กิจกรรม facilities สิ่งอำนวยความสะดวก directions ทิศทาง และเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ และบทสนทนาง่ายๆ เพื่อนำไปใช้กันค่ะ ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอากาศนะคะ อากาศ ภาษาอังกฤษเรียกว่า weather weather อากาศนะคะคำศัพท์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือ hot warm แปลว่าอากาศร้อนค่ะ sunny แดดแรงค่ะ rainy ฝนตก
Cloudy มีเมฆมาก Cold หรือ freezing แปลว่าอากาศหนาวนะคะ Nice อากาศดีค่ะ และถ้าเราต้องการจะถามว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง เราจะถามว่ายังไงคะ
ไม่ยากเลยนะคะ เราก็ใช้คำว่า What's the weather like today? What's the weather like today? และเวลาตอบนะคะ ไม่ยากเลย เราก็ใช้คำว่า it is แล้วตามด้วยคำศัพท์ที่เราเรียนนะคะ เช่น it is sunny วันนี้แดดแรง It is hot วันนี้ร้อนค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเรายังต้องรู้คำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลค่ะ ฤดูกาลภาษาอังกฤษใช้คำว่า season season นะคะ แบ่งเป็นนะคะ ฤดูหนาว winter ฤดูร้อน summer และฤดูฝน rainy season ค่ะ
การแต่งประโยคก็เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถสร้างประโยคได้ว่า Winter in Thailand starts in October. Winters in Thailand starts in October. ฤดูหนาวบ้านเราเริ่มในเดือนตุลาคมค่ะ I'm thirsty. I am thirsty. แปลว่าหิวน้ำนะคะ เมื่อหิวน้ำก็ต้องนึกถึงเมนูเครื่องดื่มค่ะ เมนูเครื่องดื่ม ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ
ค่ะ เครื่องดื่มนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า drinks หรือ beverages ค่ะ วันนี้เรามีเมนูเครื่องดื่มอะไรบ้างคะ
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เมนูน้ำผลไม้ juice juice เริ่มต้นที่มะพร้าว coconut coconut juice น้ำมะพร้าว watermelon juice น้ำแตงโม
และเรายังมีเครื่องดื่มประเภทเมนูปั่นนะคะ ปั่นภาษาอังกฤษใช้คำว่า smoothie ค่ะ เช่น passion fruit smoothie น้ำเสาวรสปั่นนะคะ หรือ strawberry milk shake นะคะ ก็คือ strawberry milkshake ค่ะ blueberry milk shake ก็คือ blueberry milkshake ค่ะ ถ้าต้องการจะถามว่าคุณต้องการจะดื่มอะไร ภาษาอังกฤษจะถามว่ายังไงคะ
ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็บอกว่า What would you like to drink? What would you like to drink? ก็คือคุณต้องการดื่มอะไรคะ แล้วก็ถามว่าคุณชอบมันหรือเปล่านะคะ Do you like the drink? Do you like the drink? ค่ะ ทานเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องถามเรื่องราคาค่ะ
ค่ะ ราคาภาษาอังกฤษใช้คำว่า price นะคะ เวลาเราจะถามราคา เราจะถามได้ว่า how much ค่ะ เช่น how much is the coconut juice? How much is the coconut juice? วิธีการตอบนะคะ It is 50 baht. It is 50 baht ก็คือราคา 50 บาทค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ I am starving. I am starving แปลว่าหิวแล้ว หรือเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า I am hungry. I am hungry. เมื่อหิวนะคะ ก็ต้องนึกถึง menu menu เราก็ต้องขอเมนูอาหารค่ะ Can I look at the menu? Can I look at the menu? เมื่อเปิดดูนะคะ ก็มีอะไรเยอะแยะมากมาย ต้องถามหาเมนูแนะนำค่ะ What do you recommend? Recommend แปลว่าแนะนำค่ะ What do you recommend?
ค่ะ มาทะเลแบบนี้นะคะ เมนูแนะนำก็คืออาหารทะเลค่ะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า seafood นะคะ seafood นะคะ อย่างเช่นวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะคะ อย่างแรก spaghetti with seafood Pizza with seafood, fried rice with seafood ค่ะ And this one อันนี้ก็คือนะคะ ต้มยำกุ้งค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า spicy shrimp soup นะคะ
และเมนูนี้นะคะก็คือส้มตำค่ะ ส้มตำปูม้า เราจะเรียกว่า papaya salad with blue crab papaya salad with blue crab อันนี้คือเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ การทอดแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า deep fried fish with fish sauce fish sauce ก็คือน้ำปลาค่ะ และปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ก็จะมากับสลัดแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า spicy salad หรือ spicy mango salad ค่ะ
ค่ะ และถ้าเราต้องการจะถามว่าคุณต้องการจะลองชิมข้าวผัดทะเลไหม ภาษาอังกฤษจะถามว่ายังไงคะ
Would you like to try fried rice with seafood? Would you like to try fried rice with seafood? เมื่อทานอิ่มแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ต้องเช็คบิล เราจะไม่พูดว่า check bill please แต่เราจะพูดว่า check please หรือ bill please check please หรือ bill please นะคะ การจ่ายนะคะ เราจะจ่ายโดย cash แปลว่าเงินสดนะคะ หรือ credit card เราจะพูดว่า paying with cash หรือ paying with credit card
ค่ะ ทีนี้นะคะถ้าต้องการจะถามว่าอาหารจานนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถถามได้ว่า how much นะคะ how much เป็นการถามราคาค่ะ อย่างเช่น how much is fried rice with seafood นะคะ วิธีการตอบค่ะ It is 100 บาท ราคา 100 บาท หรือถ้าราคา 200 บาท it is 200 บาทค่ะ
ค่ะ เมื่อพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวคำว่าแหล่งท่องเที่ยว ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า tourist attractions คำว่า tourist แปลว่านักท่องเที่ยวค่ะคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งค่ะ ก็คือชายหาดนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า beach ค่ะ ถ้าเราต้องการจะบอกว่าวันนี้เราอยู่กันที่หาดบางสน เราก็จะพูดว่า now we are at บางสน beach now we are at บางสน beach ค่ะนะคะ ไม่ใช่บางสน sea นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีคำศัพท์อื่นๆอีกค่ะ เช่น mountain ภูเขา island เกาะ
Lake ทะเลสาบค่ะ Waterfall น้ำตก Temple วัด National Park อุทยานแห่งชาติ เมื่อมาท่องเที่ยว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของกิจกรรม ภาษาอังกฤษกิจกรรม เราจะเรียกว่า activities ซึ่งจะมีทั้งกิจกรรมกลางแจ้งก็คือ outdoor activities และกิจกรรมในร่ม indoor activities คำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของ kayaking พายเรือคายัก diving ดำน้ำลึก snorkeling ดำน้ำตื้นค่ะ
Surfing การเล่นเซิร์ฟนะคะ Sunbathing อาบแดดค่ะ และ Fishing ตกปลาค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะถามว่าคุณต้องการไปพายเรือคายักไหม จะถามว่ายังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เราก็เอาคำว่า go ไปใส่กับคำศัพท์ที่เราเรียน เช่น Would you like to go kayaking? Would you like to go kayaking? ค่ะ
ภายในแหล่งท่องเที่ยวนะคะ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า facilities facilities นะคะ นอกจากนั้นยังมีป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ปรากฏอยู่นะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า signs signs นะคะ อย่างเช่นนะคะ information ประชาสัมพันธ์ meeting point จุดนัดพบ toilet ห้องน้ำ restaurant ร้านอาหารค่ะ
ค่ะ แล้วก็ swimming pool สระว่ายน้ำ parking lot ลานจอดรถ souvenir shops ร้านขายของที่ระลึกค่ะ ATM ATM resting areas จุดพักผ่อนนะคะ
และถ้าต้องการจะถามว่าร้านขายของที่ระลึกอยู่ที่ไหน ภาษาอังกฤษจะถามว่ายังไงคะ
ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ใช้คำว่า where. Where is the souvenir shops? Where is the souvenir shops? เราสามารถตอบได้นะคะว่า It is over there. It is over there แปลว่ามันอยู่ตรงนั้นค่ะ หรือเราจะใช้การบอกทิศทางแบบเจาะจง โดยใช้คำว่า turn left เลี้ยวซ้าย turn right เลี้ยวขวา go straight ตรงไป หรือ next to อยู่ข้างๆได้นะคะ โดยพูดว่า You can turn left or you can go straight เห็นไหมล่ะคะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยาก แค่เราเรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็ประโยคง่ายๆ ก็สามารถนำไปปรับใช้ในการบริการการท่องเที่ยวได้เลยค่ะ
ค่ะ เพียงแค่เรามีความมั่นใจ และสามารถสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้ เราก็สามารถสร้างความประทับใจได้เลยค่ะ
การพัฒนาทางด้านภาษาอังกฤษจึงถือได้ว่ามีส่วนสำคัญที่จะเสริมสร้างให้บุคลากรที่ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวมีความเข้มแข็ง และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ